กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับซ่องสนีป่าอีกแล้วพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อมี
มี มีหยังในน้องนาด
มีป่นแล้วก็ข้าวผัดของน้องอเนยเนาะมีเท่านี้แหละพี่น้อง
ป่น ป่นหยังป่นปลาทูพี่น้องเอ๋ย
ป่นปลาทูพี่น้องเอ้ย
<laughs> ข้าวผัด
แล้วก็มี อันนี้เป็นนั่นยอดกระถินเนาะยอดกระถินพี่น้อง
แมน
มาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
กินนะแม่เขากินนะ
และอันนี้ก็เป็นผักกาดเอามาจากโนนสูงพี่น้องเอ้ย
มาจากบ้านโนนสูงพี่น้อง
มากิน
อันนี้สิ โอ้ย น้องอันเนย มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันเด้อมามามา
สาวเสือแดง
สาวเสือแดงสาวหัวโหลน นายเอกนายจอนี่นี่ แต่อย่างไปอย่างมาแล้วก็รู้บางเพิ่นนะ
อุ้ยตายเลยลานซาวกันเลยพี่น้องเอ้ย
อ้นอัวขนาดพี่น้องเลย ครอบครัวอ้นอัว
ชื่อเลย
เยอะไหม
ตัวแท้นั่นแหละ
อย่างดูดูเนี่ย
อืมบังเพิ่นเบิดเลย
เริ่มไม่ใช่จืด ไม่ใช่จืดมากเลยพี่น้อง
น่าจะว่าให้เขาเสียเงินเสียทางเด้อ
เออ ไปบอกคนหมู่
ยับยับ ทำยังขึ้นค่ะน้องยับ
อะไรลุง
ไม่ใช่จืด
โอ้ย
ไปตาไปซักยาลูกโควิดซักตาโควิดไปไปไป
สบายดีพี่น้องเอ้ย
อยู่
โอ้
ซักอยู่เมือง
เมืองเทพทอง
เออ ไปจะซักซัก
กินข้าวเด
ต้านโรคโควิด
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
้อกินข้าวเด้อ
อยู่ไหม
โอ้ยป่นก็เห็นฮอดคือพี่น้องเอ้ย
เอ้ยเขาก็ประกาศคือกันอยู่บ้าน
บ่อยากเว้าอุกอ่างมโน
ฮะ
อยู่บ้านพวกเขาประกาศไปเมือง
ในแต่เด้หลานเอ้ยพระกระจำยองกิน
เออ
ถ้าไฟโลกร้ายก็บอก
เด้อ
มันคลิปเผา
เราแพ้โลก
บ่
ฮะ
ก็แพ้มาใหม่แล้ว
หลาย อืม
ตะกี้ยังว่ามันแห้ง
ถ้าอยากไปก็ไปวะ
กราบเพิ่นละบอก
อืม
ต้านโรคโควิด
กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดให้โลกชักอยู่เมือง
อือหือ
ถ้าใครดอกคันชักหลายคนกันเลือละคนอะไรก็จะบอกไปเด้อ โลกมันจะบ่นำดอก
เปลี่ยนท่านั่ง
ฮอดวันที่เท่าใดบ่มีกำหนดเป็นครบ
กินน้ำ
จักตะกี้ว่าวันที่เก้าบัดนี้ฮอดที่เก้า
เขาเอามาให้อ้ายจะร้อย
เมื่อในครบทีมพี่น้อง
หมอให้ย่างอยู่ตลอดคอยก็ได้หักใจมัน
พกทำกันนี่แหละลูกไม่ไหว
ขาแต่เท้าพ่อ
ถูกอย่าง
สนใจแล้ว
ถ้าพ่อคนบ่อยู่เนาะ
ขึ้นแล้วเอ้ยปล่อยไว้คะแนนมันจะให้คน
ไปธุระแต่เช้า
อืม
เข้ามามั่วในบ้านเขาขับผ่านทางมันได้อยู่
เอาลูกหลานแม่อ่ะ เอาลูกไปจับไปไข่อันอาหารลูกไข่อันละขัง
หมูมันก็เป็นไฟใส่ใจวะ
อืม
อยู่บ้านมันไม่ย่างกัน
กินลูกกิน
เขาเดี๋ยวผ่านผ่านทางนี่มันใครอยู่มันเป็นหรอก เขาเข้ามามั่วในบ้านมันอันตราย
กินนะกิน
ผักกระถินกับแซ่
อยู่
อืมแบบ
บ
คนจะอื่นเข้ามานะ
ป่นกับแซ่บพี่น้องเอ้ย
เขามาลิ่นยังมานี่
แซ่บแบบกินอีแม่กินคำใหญ่ๆ
มัน เป็นคนบ้านเขาเอง
เออเขาเอาน้ำพ่นเข้ามา
ทำเนี่ย
คุณแม่จะสิลอง
เขาสั่งเข้มงวดแล้วพอเห็นมันบ้านเขามันว่าคนบ่ฟังความกันแล้วก็บ่อยากว่า
สิร่ำมันม่วนพี่น้อง อืม
ผิดพลาดได้กะตีเตียนมาเด้อพี่น้องเอ้ย
คันม่วนก็บอกว่า เพิ่นว่าม่วนอยู่ได้แม่
เราบอกว่าไปไปไป
มีแต่พูดว่ามันม่วน
หรือว่าเพิ่นย่องให้ทาแม่
บ่
อืมเพิ่นย่องทาแม่
ล่ำซื่อๆบ่เนาะ
หรือว่าเพิ่นย่องให้ทาแม่ล่ำซื่อๆจ้ะ
เอามาต่อย
กินกินมันจะ
พี่น้อง
ทำไมแม่
ติดบุ้งกิน
เฒ่าแม่นะ
มีเอื้อยเพิ่นว่า มีเอื้อยเพิ่นว่า
ให้เราไปก่อน
ร้องยามใดกะ น้ำตาออกเทื่อๆตอนนี้ก็เลยถามว่าให้เลาะให้ล่ำอยู่บ่ซะ ล่ำล่ำตอนนี้ เพิ่นให้ล่ำ เพิ่นมากพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง เฒ่าแม่น่ะบ่เคยเป็นหมอลำล่ะก็บ่เคยเป็นหมอลำเก่าเด้อพี่น้องเด้อมีแต่ลำตามโคกตามป่าไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ลำให้งัวควายพังอะไรพี่น้อง
จะลำ
โอ้ย
ลำโพดคน
ตามทงไห้ทงหน้าเลยเนาะ เพิ่นบ่เคยเป็นหมอลำเก่าดอก แล้วแต่ลำแถวโคกแถวป่า
แม่
ล่ำก็พอได้ล่ำแล้ว แต่ถูล่ำแหละ
อืม
อืม กินทำกิน
อีดุยอย่าไปหยอกมัน
อย่าเห็ดมืออย่าเห็ด
หยอกอีดุย
อืม
ทำไมดุย
ไปไม่ดี
โดยนี้นี่
อย่าหยอกเลย
แซ่บอยู่แล้วนะแม่
อืม
ป่นปลาพี่น้อง
จะเบิดแซ่บสำนี่แล้วป่นปลาทูนะ
ปลาทูพี่น้อง
มาที่หยับนะลูก
แม่
แบ่งลงวัดแต่
ซื้อมาโลเดียวตั้งแต่
คนปลา
ยังบ่ได้ปิดกั้นบ้านเมือง
มันดูมันหยอก
แต่ใดล่ะพี่น้องเอ้ยแช่ตู้เย็นไว้
จับเบื้องนี้
ยามอยากป่นเอามาเถอะละโต
จับเบื้องนี้มันจะบุกถือหมูเออ
ละโต
อย่าไปจับเบื้องชาติ
คนเธอละโต นี่เนี่ยปนจ้องปนจังหันแน่
อืม
ฮะ ตาแก้ม อืม
อันนี้ก็คือว่าร้านเนาะพี่น้องยับเข้ามาที่ว่าคือเพิ่นพัง
นัก
ร้าน
อันนี้ก็คือ
พอแน่
ทราย
ว่าร้านนี่ร้านชายนี่ อยู่น้ำป้าอยู่นอนอยู่เจียงไห้เจียงหน้าปูนร้านชายนี่
อ่าป้าพี่น้อง
เป็นคนป่า
เออ
คนป่าให้เขามานอนบ้านเพิ่นก็บ่มาพี่น้องมักนอนอยู่ทงไร่ทงนาเนาะ
พ่อแม่เพิ่นก็บ่ได้อยู่เลี้ยงดอกพี่น้องพ่อกับป้ากันแต่ยังน้อยพุ่น แล้วอยู่น้ำแม่เฒ่าแม่เฒ่าก็มาตายป้า อยู่น้ำพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าก็ตายป้าเลยเลยบ่มีหม่องอยู่แล้วมาอยู่น้ำป้า อยู่กินไปจังกี้แล้วพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงหลานนำเลี้ยงลูกนำพี่น้อง
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานน้ำพี่น้องเอ้ย
ถ้าแม่เพิ่น ลูกเพิ่นก็หาคนมาเลี้ยงหลานเพิ่มเลยพี่น้อง
ปะหาคนยังมาเลี้ยงร้านอีกน้ำ เลี้ยงกับอีต้นแล้วจะจ่ายไปอยู่ใจ
ใครแน่จะสมากันสิใหญ่ๆใหญ่นะพี่น้อง ก็จะสำบายไปอีกหน่อย
บ่ได้นอนเฮือนนอนแต่อยู่หน้าปุ่นพี่น้อง นอนแต่อยู่หน้าในยามที่เขาก็เขามากิน
ญาติพี่น้องที่มาหากัน สวยเลี้ยงหักกัน
หืม
สวยเลี้ยงกัน พี่น้องที่มาหา
ญาติพี่น้องมาหา
ไอ้ลีเสียถ้าเบิ่งแล้ว
ตอนยามมาเนาะ
ฮะ
มาบ่ได้ อืออะไรกับหัวพัน
พ่อคือเพิ่นพังนะฮะอยู่น้ำป่าน่ะเป็นอะไร
แม่น แล้วก็มีเพิ่นถามอยู่ว่า หยังนะ น้องต้านคือบ่
แล้ว
ถ้าว่าร้านของเจหนวดคือบ่อยู่น้ำเจหนวดโอ้เจหนวดกันกับน้องชายกับผู้ชายเนาะพี่น้องมีก็กินบ่มีก็อย่าเนาะ
อยู่น้ำกันบ่ได้พี่น้องเอ
อันนี้ อ้ยู่น้ำป่ายังว่ามี
ยบ่คุ้มกัน
แบบว่าหาสู่กันกินนะนะพี่น้อง อันนั้นมันบ่เป็นแรงเป็นง่ายมีก็กินบ่มีแล้วก็อย่าเนาะ
อ่า
ก็เลยแบบอีต้นเพิ่นเพิ่นก็แถมกับเพิ่นก็ เฮ็ดจังได๋แหละพี่น้องเอ้ยก็เลยมาอยู่น้ำป่า ก็จังได้มีผ้าขาวผ้าน้ำกินแบบนี้แหละพี่น้อง
มีหยังก็กิน
อยู่น้ำเจหนวดห้วยไข่หน่วยเดียวเบิดมื้อเลย
<laughs>
มาม่าห่อหนึ่งเบิดมื้อแหละ
เพิ่นก็บ่มีคือกันอันนั้น
บ่มีจักสิไปหาหยัง
เพิ่นบ่ได้กุ้มลูกกุ้มหลานพี่น้องบ่ได้กุ้มหลาน
ของบ่คุ้มกันพี่น้องเอ้ย
บ่กุ้มกัน เพิ่นอยู่กับน้องเพิ่นก็โตไผโตมันหักกินข้าวนำกัน
อยู่น้ำกันสิเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกันบ่คุ้มกันบ่เป็นแรงบ่เป็นง่าย
แม่น
คันเว้าเรื่องซื้อกับเงินค้ำกับบ่ได้พี่น้อง
น้องข้าวผัดแม่น้องอันนั้น
ไล่ให้เพิ่นพังแน่ว่าแม่น้องต้านี่เป็นไผ ไล่จากแม่น้องโพสีมาโลดแบบถ้าแม่นี่เป็นลูกกกเนาะ แล้วจังแม่น้องโพสีเป็นลูกที่สองพี่น้อง
อืม
เจหนวดบ่แม่
เรื่องหนวด
เจหนวดแม่น้องดำโอ้ยเอาออก เจหนวดแม่น้องดำแล้วก็
สบายดีป่ะลุงก่อน
แล้วก็มี
แม่เท่าใต้
อืม บ่าวจอยแล้วน้องของเจหนวดแหละพี่น้อง
ขอโทษเด้ อ
อืม
แล้วก็ อันหน้าบ่าวน้อยเนาะแม่นแล้วจัง แม่ของน้องต้าแม่น้องต้าน่ะเป็นลูก คนสุดท้องพี่น้องเลย และแม่ของเฮาน่ะเป็นลูกคนโตเนาะมาสิเล่าสู่ฟัง
อืม โดย
งามๆเอ้ย
กินข้าวกับปิดโควิด
นางงามเพิ่นอยากปิดพี่น้องเอ้ย ปิดตาบ่ โอ้ย
มาอยู่น้ำป้าก็ลำบากแล้วพี่น้อง
จ้า
ก็พอได้กินไปจังซี่แหล้วเครื่องนุ่งของห่มกับ ก็บ่งามปานใดแล้วบ่จบปานใดแหละก็พอได้นุ่งไปจังสั้นแล้ว
โดย
ก็ได้สืบต่อชีวิตไปแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย
โดย
อยู่ไปวันๆ
ไปนะซะนี่บ่
นี่มาหัง
พี่น้อง เมื่อนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ
สบายดีพี่น้อง
พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี